ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำน้ำพริกข่านะครับ น้ำพริกข่ากิ๋นกับเห็ดป่าเห็ดดินนึ่งนะครับ เห็ดก็มีหลากหลายอย่าง หลายอย่างนะครับ ซึ่งเอามารวมๆ กั๋นนึ่งเพื่อทำเป๋นอาหาร กิ๋นกับน้ำพริกข่า ลำๆ ครับพี่น้อง เปื้อนๆ ถ้าอยากจะกิ๋นก็ลองทำต๋ามดูนะครับ รับรองว่าลำแน่นอนครับ ก็เห็ด ถ้าบ่มีเห็ดดิน เห็ดป่า ก็ใจ๊เห็ดนางฟ้า เห็ดฟาง เห็ดหยังก็ได้นะครับ เอามาทำแบบเนี้ยครับ แล้วก็เอามาปรุงรสใส่กั๋นนะครับ กิ๋นกับน้ำพริกข่าเนี่ยครับ ก็ลำๆ นะครับ รับรองว่าถูกใจ๋ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ บ่ผิดหวังนะครับ ก็คลิปต่อไปก็จะเป๋นวิธีก๋านทำนะครับ จะใดก็เข้าไปดูนะครับ ติดตามได้เลยนะครับ กดไลก์กดแชร์นะครับ ผมจะเอานำเสนอวิธีก๋านปรุงเป๋นเซตๆ นะครับ เป๋นคลิป คลิป คลิปต่อๆ ๆ กั๋นไปนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ